วันนี้เราจะมาดูคุณแม่บ้านเจียวไข่นะครับ ไม่รู้จะเป็นยังไง
มีตังค์โควิด มีไข่ทอด
โควิด ตังก็ไม่มี ออกไปก็อันตราย นี่แหละเจียวไข่กินที่ห้องนี่แหละ
สุดแล้ว
ฟูฟู
น่าสมัครดูไข่ โอ้
สีสันน่ากินน่ากิน ทำเองกินเองนักเลงพอ คำนี้ยังใช้ได้ครับ อย่าให้ไหม้เด้อ เกือบละเกือบละ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ นี่ครับ มีไข่เจียว อันนี้อาหารเหนือ เรียกอะไรไม่รู้อะเรียกอะไรนะ
คั่ว คั่ว ตำลึงไงเอ้ยตำลึงอะไรนะ อ๋อยอดฟักทอง
คั่ว ยอดฟักทองใส่ไข่
คั่วหยอดน้ำแก้ว
อะไรนะ
หยอดน้ำแก้ว
เขาบอกภาษาเหนือบอกคั่วยอดน้ำแก้ว ภาษาไทยก็ คั่ว คั่วยอดฟักทองใส่ไข่
แต่เอาอีสานมา
อาหารเย็นนี้ครับ ประมาณนี้ครับ
แต่เอาอีสานมาผสม
กินง่ายๆครับยุคโควิด ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม